ต่อยมาเอออย่างนั้นนะเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้แบบวันเลยปล่อยเขาไปเดี๋ยวเขาก็คุยกันนะ ว่าไป ทิป ทิปเอออีคิวสั่งอีคิวสั่ง ไม่ต้องสนใจเราอยู่บนเวทีสับศอกขวา ว่าไปแข้งซ้าย พอธงชัย
วายชวบเชเอา โอ้โหฝาลูกบวบเลยครับ เอาครับ มาเจาะขาล่าง อ้อเจาะเล่นที่ขาอิสคิวซัง เจาะขาอีก หยิบ แตกได้น็อกได้ครับ วันนี้บุญธรรมโต้สมิธจัดให้กับรางวัลพิเศษ คู่นี้คู่ปิดท้ายครับ ก็คือรางวัล ส่วนคู่สุดท้ายยังมีอยู่ แข้ง เดิน สายติด เจาะขาล่าง โอ้โหดูครับพยายามจะเน้นที่กล้ามเนื้อน่องโอ้โหแล้วดูครับน่องสามล้อข้อนักมวยจริงๆครับ ทางด้านฝ่ายแดง ประตักศิลาเทพภาคิน เอียงใส่เลยครับ เอียงใส่เคาะซ้ายคืน ซ้ายสูง โอ้โหวันนี้ใครไม่ได้ไปดูมวยวัดหนองกลายงานบุญครบรอบร้อยวันนี่เสียดายแย่เลยครับ เพราะมวยวันนี้ชกสนุกทุกคู่แข้ง ถึงแม้ว่าจะมีน็อกแต่ก็น็อกด้วยราคาแพง ทำให้ตู้แตกครับฉายาหนองกายตู้แตกอีกวันนี้ มัด โอ้โห เอาละพวกเรา ผู้ปิดท้าย เดชพยัคฆ์ ศักดิ์แสนดี แย่ล่าง ซ้าย เจาะ เดินเข้ามาประตักศิลา ตบด้วยซ้ายไม่ถึงครับ อีกคิวสั่งยิงขวาตรงยาวๆครับบุรีรัมย์ ถีบ เจ็บมัดเปรี้ยงคนละดอกถีบ เขี่ย เขี่ยล่างเอาครับพับในเจาะขานอกเปรี้ยงไม่ถึงครับ รู้รบเป็นปลีกรู้รีกเป็นหางขวาเจาะ จบสงสัยจะได้เสีย
ผู้หญิงกับผู้หญิงก็มั่งนะ นาเดียหรือเปล่าหายไปแล้วอะ เร็ว หนักๆเลยลูกประจักษ์ศิลา เอออย่าให้เหลือแต่พวกเรา อีคิวซัง เพชรบูรณ์บุรีรัมย์ โชมาโบมาโปเออ
ยัง
บวกได้บวก
ยังเหลืออีกคู่นึง
มาแจกอีกคู่หนึ่งเอาคุณท้าบอกเอาอีกคู่หนึ่งเอา น็อกได้น็อกเอาแตกได้แตกทำได้เลยเออ ต่อยมาเอออย่างนั้นนะเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้แบบวันเลย มันจะปานใดอะ ขอบคุณเสียหารได้พาชินกับพี่ชายวันนี้ เอามาร่วมด้วยช่วยกัน แพ้ชนะเกมกีฬาเสียหารออกแข้งขวาเอาว่าไปอีคิวซังไปแข้งหมัดปตักศิลา เปิด ว่าไป ต่อยสับขวาเอาลื่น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 อีคิวซัง ใกล้ๆปตักศิลา วันนี้พีเอลสาวเสียสมชายครับ ชุดย่อมย่อมนี่โอ้เสียงยังชัดเจนครับ แสงสีเสียงอลังการ ถ้าอยากดูชุดใหญ่นู่นงานคอนเสิร์ตไปเลย เออ ปล่อยเขาไปเดี๋ยวเขาก็คุยกันนะ ว่าไป ทิป ทิปใกล้ๆเลยบวกเออปตักศิลาปตักศิลาเอออีคิวซังอีคิวซัง มา ไม่ต้องสนใจเราอยู่บนเวสับศอกขวา เราอยู่บนนี้มา ว่าไปแข้งซ้าย พอธงชัยสับมือชกทิป แข้งซ้าย เร็ว แข้งขวา หมดยกที่สองครับเออปล่อยเขา
ยกสาม
ยังเหลือยังเหลือมวยฝรั่งอีกคู่นะ
ยังไงนะ ขอสองคนนี้เอาสามยก อ้าว โอเคโอเคโอเค โอเค ปักตบ จิงซ้าย อีคิวสั่ง เข้ามาที่ประตักนารายณ์ เอาเฮ้ย ยังไงเฮ้ยเฮ้ยใครล่ะใครล่ะใครล่ะ ใครล่ะใครล่ะ ตักศิลากับกับอิคิวซัง เดินเข้ามาประตักศิลา เจาะขาอิคคิวซังประตักศิลา เดี๋ยวเถอะไอ้น้อง ทหารทหาร กับประชาชน เจาะขา โอ้โห มาขาแกน่องขาแกนี่ต้องยอมรับทหารของแท้เลยครับ ปังปัง ยิงเอาใครอยู่ใครดีใครอยู่ใครดีใครอยู่ โอ้โหนี่มวยก็ชกดีทุกคู่เดียว ข้างล่างก็ตีกันมันข้างบนก็ฟัดกันดีเจมมัดเอาสับเปรี้ยง แตกไม่แตกเอาแตกไม่แตก ถีบ เดิน สายพานโอ้โหโทษทีขอบคุณอีคิวซัง เดิน เยอะเยอะเคลียร์ ขวาชายโครงซ้ายคืนเบิ้ลแข้งจัดไปอย่าให้เสียโอ้ยสับ โอ้โหแน่นอนถ้าต่อยต้นๆนี่เงินไหลไปไข่งู โอ้โหจะชกต้นๆในพกเสียนยังอยู่เงินไหลไปไข่งูอีกแล้วไอ้คู่นี้ วายชวบเชเอา โอ้โหฝาลูกบวบเลยครับ อิคคิวสั่ง ประตักศิลาเดิน ซ้ายอิคคิวสั่ง อ้าวดูเดินบัดมืดเข้า เย็บเย็บเย็บ โอ้สายตาดีจริงๆครับอิคคิวสั่ง ไม่เป็นไรไอ้นี่เขาตกลงมาสามยก ยิงหมัดหนึ่งสองประตักศิลา มาดูรู้รบเป็นปีกรู้รีกเป็นหางกับอิคคิวซัง มีโต้มีเถียงอีก โอ้โหเป็นมวยฝีมือเลยครับ ไม่ได้ว่ามาประตัก ศิลา อิคคิวซัง จัดเลยจัดเลย ยกสี่จัดหนักจัดแรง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 ปังปัง ต้องอย่างนี้มวยอะเออ ใครโดนใครใครโดนใครใครโดนใคร โอ้โหถ้าต่อยกลางๆหรือว่าต่อยต้นๆนี่เงินไหลเลยเนี่ยเปี้ยง ว่าสายตาดีเอ้าหมัดสู้โอ้โหดูอีคิวซังอีคิวซัง โอ้โหสารกลางนี่จอคู่นี้ใหม่ได้เลย วันนี้ผู้ชมมันล้าแล้ว เดินเข้ามาอีคิวซัง ประตักศิลาจิ้ม ถีบ กรรมการสับ ขยับเดิน ขวาไปปลาขวาโต้ติด โอ้โหกลายเป็นมวยเหลี่ยมเชิงหลากหลายจริงๆครับทั้ง ประตักศิลาและอิคคิวซัง ถีบ ยิงหมัดหนึ่งสองอัปคัตซ้ายคืน ทิป แข้ง ทิป เขี่ย โอ้โห หลวมเลยครับ แม่ หิรันม้วนแผ่นดิน หมัดแข้ง ซ้ายยาว ถีบ เย็บเย็บเย็บ เคาะด้วยซ้ายประตักศิลา อีคิวซัง อู้ต่อยระดับคู่เอกได้เลยครับคู่นี้ต่อยระดับคู่เอก พวกเพชรโก้เดินถังนี่รอคิวได้เลยแบบนี้ โอ้โหอีคิวซังครับ เนี่ยครับสายของตอพุทลี ออสโฟเอส ทิป จบยกสุดที่สี่
ทิป มาเอายังไงดีครับ ประตักศิลา มาวันนี้ขอขึ้นชั้นรุ่นพี่ด้วยโอ้โห มาอีคิวซังก็ไม่เบาเลยเอา เอาเร่งได้เร่ง ไม่เร่งเชิด โอ้ตีกันจน เดี๋ยวเขาเอาคืน ทองลุดเลยเดียวป่ะ อ้าวแข่งซ้ายถีบ โอ้โหไม่ต้องสับไม่ต้องสับ
อ้าว
พอเดี๋ยวจะหน้าแหกเออพอแล้ว
โอ้โห พอโอ
ครับ
บาทหนึ่งเนี่ยหกหมื่นเลยเนี่ยไอ้วงเนี่ยที่ตีกันเมื่อกี้หลุดหหายเนี่ย
ไหนเออ
เอา
ไปติดต่อรับที่บุญธรรมมอเตอร์เซอร์วิสแล้วกัน
กำไรทองใครหลุดหายครับ วงเนี่ยหกหมื่นอย่างน้อยมีบาทหนึ่ง
เอารอการตัดสินอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ
ไปรับที่บุญธรรมโตสวิตพรุ่งนี้นะวันอาทิตย์ปิด
จะเอาต้องไปเอาพรุ่งนี้เลย ใบที่หนึ่งใบที่สอง
เดี๋ยว เพชรมันหลุดไปกี่กี่กี่อัน
ใบที่สามครับไม่มีปัญหาครับ
เออ
เอคิวซังต่อบุสรี